สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลด Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ Jurassic Craft กันนะครับ ขั้นตอนแรกเข้ามาที่ Google นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับ เสร็จแล้วเข้าอันแรกนะครับ นะครับ เลื่อนลงมาครับ แล้วเข้าอันสุดท้ายเนี่ยครับ นะครับ แล้วคลิกที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับ แล้วมันจะมีให้รอห้าวินะครับ แล้วก็รอก่อนนะ รอให้มันโหลด เสร็จแล้วก็กดข้ามนะครับ นะครับ ดาวน์โหลดต่อครับ แล้วกดบันทึกแฟ้มครับ เสร็จแล้วมันจะได้อย่างนี้มาครับ นะครับเนี่ยครับ กดต่อไป ต่อไป ต่อไปครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่คุณจะเลือกบันทึกนะครับ เสร็จแล้วก็กดต่อไปครับ แล้วก็เริ่มครับ แต่ผมติดตั้งมาแล้วนะครับ จะไม่กดนะครับ ผมก็กดยกเลิกไปนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะได้มาเนี่ยสองตัวนี้ครับ เข้าไปอันนี้ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ อีเมลครับ นะครับ เสร็จแล้วก็กดเนี่ยเพจ นี่ครับ แล้วก็จะได้อันนี้มานะครับ ไหนเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ นะครับ เล่นได้ครับ งั้นวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เท่าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย